ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
ว่า
เจ้าสิเบิ่งเนื้อเฮ็ดหยัง
เอา เขาต้องเบิ่งเนื้อเด้ครับ เนี่ยเรียนก่อเอ้ยกอไก่ต่อไป เรียนภาษาไทยแล้วนะเด็กๆนะ จะเรียนครับ แม่นครับผมบ่จบเนาะผมเอกสังคมเนาะ
ผมบอกแล้วอย่ามาเก็บกดอยู่นี่ ให้สอนเขาให้สอนบ่สอนย้ำเขาสอนบ่สอน
ตัวอย่าเอาความจริงมาเว้าเล่นแหม ต่อไปเอื้อนสั่งน้องนะครับเราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ กับผลงานเพลงเอื้อนสั่งน้องจบเพลงนี้เขากลับบ้านเลยเขาอยากอายวะ เอา เอื้อนสั่งน้องเวอร์ชันเรียนคณิตศาสตร์ คักจ้ะวะ ไอ้เบิ้งเนื้อเบิ้งเนื้อเนี่ย 2 1เป็น2 2 2เป็น4 2 3เป็น6 2 4เป็น8แม่นบ่นี่3 2 3เป็น10 2 4โอ้ตาย เอามาเอาแม่สามแม่สาม 3 1เป็น3 3 2เป็น6 3 3เป็น9โอ้ย3 4เป็น8แม่นบ่เนี่ย
เป็นเก่าแล้วก็เป็นแปดเนาะบัดนี้กู ได้
เอาเพลงใหม่สักบ่จบหรอก เพราะว่าเขาเอกสังคมเนี่ยเอกคณิตศาสตร์เนาะ หัวใจ อายคิดหอดเจ้านะเด้คือนางคิดหอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาเป็นคู่อัตตาจ้างเก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้าขี่ฟ้าเงา เลียงลายเด้เด้เด้ อายไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้านั้นเป็นไปมันลายดักเสียงหลบได้ลองเสียงหลบได้ เอื้อนสั่งนางมากับว่าอย่าลืมอายเด้อ โอ้ยเพื่อนลองสาวเมียนะ เอาบอลจบดิ โอ้ยเนาะ มวนบ่เนาะผู้ฟังเนาะ อายคิดฮอดเจ้า